มาดูวิธีการทำ shortcut หน้าเว็บไซต์ไปไว้ที่หน้า Desktop ของเรากันนะครับ ซึ่ง Google Chrome เวอร์ชันใหม่ที่ออกมานี่แบบปี สองพันยี่สิบสาม ปลายปีที่ ยี่สิบสี่ นี้เปลี่ยนหน้าตาใหม่ ทุกคนก็เลยหาไม่เจอใช่ไหมล่ะครับ วิธีก็คือ สมมติตัวนี้ผมอยู่หน้า YouTube ใช่ไหมครับ ผมมาตรงที่ขวามือข้างบนสุดนะครับ ตรงนี้ สาม จุดคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แต่ก่อนมันจะอยู่ more tools นะครับ ตอนนี้มันย้ายละ มันย้ายไปไหน มันย้ายมาตรงนี้ครับ ที่เขียนว่าข้างบน more tools นะครับ save and share นะครับ อ่า เลื่อนมาตรงซ้ายเราก็จะเห็นว่าเว็บแอปนี้ YouTube เราสามารถกดคำว่า install YouTube ได้ หรือว่า create shortcut ก็ได้นะครับผมมีค่าเท่ากัน สมมติถ้ากด install YouTube ก็กด install ไปนะครับผม YouTube Web App ก็จะเด้งขึ้นมาเป็น YouTube นะครับ มันก็จะไปอยู่ตรงที่หน้า Desktop นะครับนี้นะทีนี้ในทำนองเดียวกันหน้า Facebook นะครับ Facebook ก็มาที่เดิม สาม จุดข้างบน Save and Share จะกด install หรือจะกดจะกด create shortcut ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะลอง create shortcut ดูนะครับ มันจะให้เราตั้งชื่อเองนะฮะ แล้วก็กด create ครับ ก็จะไปที่หน้าจอเหมือนกันนะครับ อ่า นี่ทุกคนเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับ อ่า ผมลองไปที่หน้า Canva แล้วกัน อ่ะ Canva นะครับ อ๋อ พอดีผมมี Canva ที่ติดตั้งอยู่แล้ว อันนี้มันก็เลยเปิดเด้งเข้าแอปอัตโนมัติ จะเอาเป็น TikTok ดูครับ นี่ tiktok dot com
Nabe! Nabe!
ก็มาตรงที่ตรงนี้เหมือนเดิม Save and Share จะ install TikTok เลยก็ได้ หรือจะ create shortcut ก็ได้นะครับ กด install ครับ ก็สามารถใช้ได้เลยครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ